สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบสอง นะฮะ ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานี MRT ลาดพร้าวนะฮะ ข้างหน้าก็มีทางขึ้นลงของรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินลาดพร้าวนะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินกูโรตีชาชัก at MRT ลาดพร้าวนะฮะ ก็มาดูเมนูกันเลยนะครับ โรตีธรรมดาก็ ยี่สิบเก้า โรตีนมช็อกโกแลตก็ สามสิบเก้า โรตีไมโลก็ สามสิบเก้า นะฮะ โรตีฝอยทองก็ สี่สิบเก้า นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรตีนะฮะ แล้วก็มีชาชักนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องดื่มนะครับ มีชาชักโกโก้ ชาเขียวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าร้านกันเลยนะฮะ ร้อนนะครับ
ก็เป็นเข้าไปร้านอยู่นู่นน่ะเข้าไปร้านสินี่สวัสดีครับ มีข้าวขนมไหม
ร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะฮะ ก็มากันได้นะครับ อยู่ติดกับสถานี MRT ลาดพร้าวนะฮะ
ใช่ครับผม
เดินออกจากประตูสองของ MRT มานิดเดียวก็ถึงร้านโรตีชาชักแล้วนะฮะทุกคน ไส้เค็มก็มีนะฮะ พวกโรตีไข่ดาว โรตีพิซซ่านะครับ ถ้าเป็นโรตีพิซซ่าก็จะแพงสุดนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กินได้หลายคนเลยใช่ไหมครับ ผมเอาเป็นโรตีนมช็อกโกแลตครับผม นี่นะครับ เป็นมื้อเที่ยงของผมได้เลยนะฮะ เป็นโรตีนมช็อกโกแลตนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะฮะทุกคน หน้าตาก็ดูน่ากินนะครับ คำใหญ่ๆเลยนะฮะทุกคน โอ้โห รสชาติอร่อยมากเลยนะฮะ ช็อกโกแลตของเขาเนี่ยกลมกล่อมมากๆนะครับทุกคนดูสิ
เนี่ย พริกเลือดสกุลไทย
เมนูที่ผมสั่งต่อไปก็เป็นเมนูเครื่องดื่มนะฮะ ก็คือชาเขียวชักนะฮะ ก็ลองมากินดูนะฮะทุกคน
ห้าบาทครับผม ที่น้องเขาสั่งนะครับมีมีไซส์เดียว
ส่วนใหญ่หลายคนก็จะคุ้นเคยกับชาไทยชักนะฮะ แต่รอบนี้เป็นชาเขียวชักนะฮะ ก็ลองกินดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ จะสู้ชาเขียวธรรมดาได้หรือไม่นะครับ ผมก็สั่งเป็นชาเขียวเย็นนะฮะ
ผมว่าห้าสิบห้าบาทเหมือนกันครับ ไม่มีแก้วเล็ก
ราคาก็อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะฮะ เพราะว่าผมสั่งเป็นแก้วเล็กนะฮะ ถ้าแก้วใหญ่ก็ ห้าสิบห้า นะครับ
ไม่เหมือนกันครับคนละขนาดเลยครับต่างกันสิบบาท
นี่นะครับ แก้วเล็กแต่ว่าได้เต็มคาราเบลแบบนี้เลยนะฮะ ทุกคนดูสิ ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะ ก็เดี๋ยวลองมาชิมกันเลยนะฮะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ
นี่นะครับไอ้ที่ที่น้องกิ๊บเขาเป็นชิมนะครับผม
รสชาติอร่อยเลยนะฮะ เพื่อนๆดูสิ
ยอดมาก
สัมผัสได้ถึงความเป็นของชาเขียวนะฮะ ไม่ค่อยหวานเลยนะฮะ แบบนี้ผมว่าดีต่อสุขภาพนะฮะ สามารถสั่งได้นะครับ ไม่หวานเกินไปด้วยนะฮะ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ร้านนี้ก็มีเมนูหลากหลายนะฮะ มีตั้งแต่โรตีธรรมดา โรตีใส่นม โรตีใส่กล้วย โรตีใส่น้ำผึ้ง โรตีคาราเมลเยอะแยะเลยนะครับ เครื่องดื่มก็ยังมีชาชัก ชาเขียวชัก ไมโลชัก โกโก้ชักเยอะแยะเลยนะครับ โรตีพิซซ่าก็มีนะฮะ สามารถกินได้หลายคนเลยนะฮะ ก็สำหรับร้านนี้นะฮะ ก็อยู่หน้าปากซอยลาดพร้าว ยี่สิบสอง นะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานี MRT ลาดพร้าวนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นทางขึ้นลงของสถานีรถไฟฟ้า MRT ลาดพร้าวนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปอร่อยริมรางตามแนวรถไฟฟ้า MRT นะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ